เขาจะทำ daddy
โอ้ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
หน้ามันไส้วะพี่นุ่นถีบหน้ามันทีดิ
เจ้าจะฆ่าข้าด้วยเหตุผลประการใด
ก็พระองค์ท่าน มันนั่งข้างแฟนของเกล้ากระหม่อมไหมพระเจ้าค่ะ
พี่ไพร
ทำไมเล่า พี่สอนให้เล่นลิเกตามเนื้อเรื่อง ทำไมชอบเล่นลิเกนอกเรื่อง หวงในชีวิตจริงอย่าเอามาเล่นในเรื่องสิลูก
เออพระองค์
อะไรมาส่งสายตาเดี๋ยวมาเตะหงาย
กูบอกแล้ว
เออคงจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดเดี๋ยวขอหม่อมฉันรำพึงคุยกับพี่ไพสักครู่นะเบคะ
จะคุยกับเขาใช่ไหมอย่าไปนานนะ
ไม่นานหรอกเบคะ
พี่หวง
แหม ใครมี
พี่ห่วงนะลำพึง
เดี๋ยวก่อน ฉันคิดว่า
เจ้าอย่าทำแบบนี้นะพี่พี่ขอร้อง
เออ
อย่าจับบ่อยสิ
พี่ไพร ฉันคิดว่าพี่เนี่ยกำลังเข้าใจผิดพี่รู้หรือเปล่าสิ่งที่พี่ทำอยู่อ่ะพี่อาจจะต้องต้องโทษอย่างหนักเลยนะ แต่ว่าเอาอย่างนี้พี่ไพรคือฉันจำได้นะวันที่พี่เนี่ยบอกว่าพี่รักฉันแต่ว่าวันนั้นน่ะรำพึงคนนั้นน่ะ ยังไม่รู้จักความรักแต่ว่าฉันสัญญากับพี่เอาไว้แล้วว่าถ้าหากว่ารำพึงมีความรักครั้งแรกเมื่อไหร่แล้วก็รักใครเป็นฉันจะบอกพี่ไพรเป็นคนแรกแล้ววันนี้เนี่ยมันก็มาถึงแล้วนะพี่
จริงเหรอลำพึง
จริงจ้ะถ้าอย่างนั้นฉันจะบอกข่าวดีพี่เลยแล้วกันรักครั้งแรกของฉันรำพึงก็คือเอ่อ องค์นรังสรรค์จ้ะพี่ฉันไปก่อนนะ ไปไปค่ะ
ทำไม ทำไมต้องเป็นเป็นไอ้อ้วนด้วยเออ
จำไว้นะ จำไว้นะ เดี๋ยวไปอยู่กับพี่ ข้าจะพาเจ้า ไปสู่สวรรค์ เจ้าจะอ้วนกว่านี้
อืม
พี่จะดูแลเจ้าให้ดีกว่านี้
นี่ถ้าเกิดชอบอ้วนมากมันก็ไม่มีอะไรกับหมูไป
ไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยวเจอกันงานหน้า
นั่นแน่ นั่นแน่
ไปเถอะเดดดี้
หืมเอาใหม่ดิ
ไปเถอะเดดดี้
โชคดีนะเว้ย
ขอบคุณครับขอบคุณ